ไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่แถวนี้ การค้าการขายก็ซบเซาตามไปด้วยนะครับ การกลับมาของวัยรุ่นในย่านนี้เสมือนเป็นการต่อลมหายใจ ให้แหล่งรวมตัวของวัยรุ่นใจกลางกรุงเทพกลับมามีชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้ง ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณอาคิระกิตธนโสภา
สยามสแควร์ย่านการค้าและแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นใจกลางกรุงเทพมหานคร มีผู้คนทยอยขับรถเข้ามาช้อปปิ้งอย่างคึกคักอีกครั้งนอกเหนือจากการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า หลังจากที่ผู้ชุมนุมกลุ่มกปปส.ได้ยุบเวทีแยกปทุมวันไปรวมกันที่เวทีลุมพินีทำให้การจราจรโดยรอบของสยามสแควร์กลับมาใช้ได้อีกครั้ง
ไม่มาเลยค่ะ เพราะก็มีการชุมนุมอะค่ะก็เลยคิดว่ารถน่าจะติดอะค่ะ คือปกติที่ชุมนุมก็ไม่ค่อยจะเดินทางมาก็จะหลีกเลี่ยงอะค่ะแต่ว่าวันนี้พอรู้ว่ากลุ่มชุมนุมเขาย้ายไปก็เลยมาซื้อของที่เนี่ยค่ะ
จากการประเมินด้วยสายตาของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพบว่าจำนวนรถที่เข้ามาจอดในสยามสแควร์เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในวันแรกหลังไม่มีการชุมนุมในพื้นที่ใกล้เคียงแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ยังไม่วางใจยังคงเพิ่มกำลังเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะเข้ามาใช้จ่ายมากขึ้น
ก็ว่าก็เพิ่มจำนวนรปภขึ้นอีกหนึ่งนายครับ ปกติจะมีหนึ่งนายแล้วก็เพิ่มขึ้นอีกสองเป็นสองนายครับ
อ๋อ อ๋อเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ขึ้นอีก
ขณะวัยรุ่นย่านสยามสแควร์เชื่อว่าหลังการยุบรวมเวทีของกลุ่มกปปส.ทำให้ตามสี่แยกสำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานครสามารถเปิดการจราจรได้ตามปกติซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาจราจรไปได้หลายจุดโดยเฉพาะการจราจรบนถนนพระราม 1ถนนพญาไทและถนนอังรีดูนังที่เปิดเป็นปกติทำให้บรรดานักช็อปสามารถเดินทางกลับเข้ามาใช้บริการร้านค้าและห้างสรรพสินค้าในย่านนี้ได้สะดวกสบายมากขึ้น
แตกต่างครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็มีชุมนุมก็จราจรก็ติดขัด แต่ตอนนี้ก็โล่งขึ้นแล้วก็มาทางนี้ได้โดยไม่ต้องผ่านอังรี ถ้ายังมีอยู่ก็ให้ไปรวมที่เดียว ไม่ต้องมากระจัดกระจายจราจรติดขัด
ก่อนหน้านี้ผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องมาจับจ่ายซื้อของในย่านสยามสแควร์ในช่วงที่กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงปิดการจราจรอยู่บอกกับทีมข่าวว่าต้องปรับตัวให้ได้ถึงแม้จะทำให้เสียเวลาไปบ้างแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องเข้ามาในพื้นที่
ก็ BTS ครับผม ไม่ใช้รถครับ ลำบากครับ ก็เสียเวลาที่แบบว่าต้องมาเดินทางต้องไปจอดรถอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยครับเพื่อจะมาสยามอย่างเงี้ยครับ
ความคึกคักของสยามสแควร์ที่กลับมาอีกครั้งช่วยทำให้บรรดาร้านค้าที่อยู่ในสยามสแควร์กลับมาค้าขายได้เป็นปกติ หลังบรรยากาศการค้าขายซบเซาลงไปอย่างมากในช่วงที่กลุ่มกปปส.ยังคงปักหลักชุมนุมบริเวณแยกปทุมวัน ซึ่งนี่ก็คือสัญญาณที่ดีว่าสยามจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง